และผู้บ่าวเวียงจันทร์สิเป็นกรรมการ อ่าผู้ใดสิชนะกัน
เจ้า
อ่า ลุ้นกันพี่น้อง เบาเจ้าเป็นเบาเจ้า เออเบามีของแถมเจ้า
เบาเฮิมเฮิม
เฮียนเซินผู้จัดการทีมเรือเทพนรสิงห์แปดแปดเจ้า และเจ้าแม่ประดูทองที่กองอำนวยการด่วนเลยเจ้า
เจ้า
พร้อมกันนั้นผู้จัดการทีมเรือพรสวรรค์และไก่ทองเจ้าเทพพรชัยมาแล้วเจ้า
ลงไป แดงในมือออกมา
อ่า
เอาละเว้ยพี่น้องจ้าพี่น้องจ้าเขาบอกว่าเรือดีของพี่น้องสปปลาวทั้งคู่ในนามเรือไก่ทองล่องน้ำแดงจากแขวงบริคำไซไฟกับเรือมิรินคิงนาวานล่องน้ำน้ำเงินจากแขวงสวรรค์เขตเปิดผายแรงแซงขึ้นมาต่างเบียดต่างเสียต่างแทรกแยกกันไม่ออกบอกกันไม่ถูกว่าล่องน้ำแดงก็เป็นสปปลาวล่องน้ำน้ำเงินก็สปปลาวบอกว่าดูดีทั้งคู่เปิดผายแรงแซงออกมาแล้วเว้
แล้ว เอาละไว้ดูสิว่าเรือเหลาทั้งคู่ลงน้ำแดงลงน้ำแดงเรือดีไก่ทองไก่ทองสปปลาวตะโขตะนี้ตะโขตะสับใส่กำกับเรือดีลงน้ำน้ำเงินฝั่งนู้นมิลินคิงนาวามิลินคิงนาวาเปิดไม้พายแรงแสงน้ำมาแสงน้ำมาเรือดีเรือดีไก่ทองเปิดไม้พายแรงแสงนี่แล้ว
ย
อ๋อแสงนี้แล้วไว้กันไหนศักดิ์ศรีมันค้ำคอกันอยู่ถึงแม้ว่าจะเป็นเรือลาวตะกู้ไทยร่องน้ำแดงก็ราวร่องน้ำมันก็ราวศักดิ์ศรีมันค้ำคอกันอยู่กอไก่กับคอไข่หลังวันมันห่างกันกันกันหกสิบหกโกลันหกสิบหกโกลันเบาสาลีวะขณะนี้มองด้วยสายตาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงไก่ทองเริ่มแรงเริ่มตีแสงแรงขึ้นมาก่อนว่ายังไงมิลินคิงนาวามิลินคิงนาวาจะมีกอกสองกอกสามแล้วไหมว่าแล้วไม่สนใจไก่ทองใส่เทอร์โบหนีแล้วโว้ย
เจ้าจะหนีไปไหนไก่ทองเอ๋ยเจ้าไก่ทองมิลินมิลินคิงนาบาตามจี้มีกันเข้ามาจี้กันเข้ามาจี้มาเอาผ่านเข้ามาผ่านมาเอาตัวโหไก่ทองแรงเหลือเกินตอนนี้เริ่มแรงตีตัวออกหนีมาแล้วจ้า
ห้าสิบนาทีสุดท้ายเข้าเส้นชัยตอนนี้เบาไก่ทองตีแหงแซงหนีสาวสวรรค์บอกว่าบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วคนก็บ่ไหวแล้วปล่อยให้เป้าปากสันตีแหงแซงหนีแล้วเว้ย
อ้าวบอไหวจริงๆนะครับบ่าวซาลีบอกว่าบอไหวจริงๆแต่ว่าไก่ทองไก่ทองและแล้วไก่ทองไก่หิวสาวงามมิลินคิงนาวา
ไหล
เข้าเส้น
เข้าเส้นชัย
เส้นชัย
ชัย ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าตัดสินเรือชนะในเที่ยวนี้คือเรือในร่องน้ำแดง
รับในนามของเรือไกรทอง